เปิดดี บอสยกยังไงป๋องเอ๋ยกดเข้าไป รู้จักไหมลูกเสิร์ฟยมทูต ไปแล้ว 2-1ป๋องเปิดอ้าวมีไล่ยกโอ้ยยกได้ครับ หยอดอ้าวตีเกียวป๋องยังไง หล้น เสกยังไง โอ้โห
เจอเวทแม่งไม่ไปไม่เป็นจริงๆเลย
3-1ป๋องเปิด บอสยกยังไงลูกนี้ โอ้ยลิบเกี่ยว เสกว่าไงยอดอ้าวติด หล้น ลากเอง โอ้โห เนียนครับ
ปัญหามันเจอ
4-1
เอาเนี่ยปกติ
โอ้ยลงช่องครับ
เวลาเล่น นี่ผมแพ้ลูกนี้เป็นอะไรเนี่ย เออเวลามันเจอเวทมันเป็นอย่างนี้
5-1ครับโอ้โห บอสยกได้ไหมลูกนี้ เออนั่นแหละ
มั่นใจดิป๋อง เขาเก่งที่ไหนเราก็เล่นได้แค่นั้นน่ะเล่นได้มาตรฐานตัวเองแค่นั้นแหละดูหน้าตามัน
มีเถียงกันครับ 1-5
จ่าป๋องมาเสกลิ้นมาเลยจ่าป๋องเสกลิ้นมา
โอ้โหง่ายมากครับลูกนี้เสกสรร
ทินกรครับ โอ้โหเสกครับหลังเท้าจะใหญ่ไปหลังฝั่งตรงข้าม
1-5ครับ ดีครับ ดีครับดี 5-1ครับ ออก